ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ ค่ะสำหรับในภาคเรียนนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่นะคะจากภาคเรียนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะนักเรียนยังพอจำกันได้ไหมก่อนที่เราจะปิดภาคเรียนนะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับวัสดุใช่ไหมคะวัสดุต่างๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของวัสดุใช่ไหมคะ เมื่อมีการให้ความร้อนแล้วก็ให้ความเย็นนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องแรงกันบ้าง แรงเนี่ยมันจะทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่ามาดูกันจากรูปนะคะก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับนักเรียนเห็นรูปภาพไหม นักเรียนลองดูรูปภาพนะคะลองดูผู้ชายที่กำลังเข็นรถเข็นไหนลองดูซินักเรียนเห็นอะไรบ้าง จากคำถามนักเรียนคิดว่ามาดูคำถามตรงนักเรียนคิดว่านี่กันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าการใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นทำให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงชนิดใดอันนี้เป็นคำถามนะคะ อันที่สองเมื่อออกแรงเข็นรถเข็น รถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไรแสดงว่าเมื่อเราออกแรงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆใช่ไหมคะ อันที่3การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้เป็นคำถามชวนคิดนะคะ ลองตอบในใจก่อนก็ได้นะคะมาดูในหัวข้อที่1หัวข้อที่1นี้ก็จะเกี่ยวกับผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เรามาดูซิว่าเมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าวัตถุเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ถ้าวัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้นะคะจำเป็นต้องมีแรงเข้ามากระทำเมื่อต้องการเคลื่อนย้ายวัตถุนะคะ เราจำเป็นต้องออกแรงดึง ลาก ผลัก เพื่อให้วัตถุเหล่านั้นเนี่ยเคลื่อนที่นะคะ ดังนั้นแรงที่มากระทำต่อวัตถุเหล่านั้นเนี่ยจึงส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยตรงเลยใช่ไหมคะ ดูจากรูปนะคะ จากรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปของเด็กผู้ชาย2คนใช่ไหมคะอีกคนนึงดึง อีกคนนึงกำลังดึงนะคะ อีกคนนึงก็ผลักออกแรงผลักนะคะ ก็คือช่วย ไปนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดู เนินทราย จากรูปนะคะ ก็จะเป็นรูปของ ทะเลทรายนะคะ เนินทรายเนี่ยที่ถูกกระแสลมพัดเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นรูปต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เป็นภูเขาไปเรื่อยนะคะ รถ คนลากรถลากนะคะ คนก็กำลังลากรถลาก นะคะ รถลากก็มีคนนั่งอยู่ใช่ไหมคะ คนก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ รถลากก็เคลื่อนที่ไป ข้างหน้านะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูใบงานของเรากันเลยดีกว่านะคะ สำหรับ ใบงานของเรานะคะใบงานที่1นะคะ ใบงานที่1นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ แรงและผลของการเปลี่ยนแปลงของแรงนะคะ คำชี้แจง ใบงานนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับกิจกรรมด้วยนะคะ คำชี้แจงก็คือจะให้นักเรียนเนี่ย สังเกตลักษณะการออกแรงในการเคลื่อนที่ของวัตถุ พร้อมจำแนกว่ากิจกรรมใดเป็นการออกแรงดึง หรือออกแรงผลักนะคะ โดยใช้ทิศทางการออกแรงกระทำต่อวัตถุเป็นเกณฑ์นะคะ เรามาดูกิจกรรมที่1นะคะ กิจกรรมที่1นี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ ออกช่วยกันดึง ช่วยกันผลักใช่ไหมคะ ระบุปัญหานะคะ ปัญหาในนี้ เขาก็บอกว่า การออกแรงกระทำต่อวัตถุมีผลทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ การออกแรงกระทำต่อวัตถุเนี่ยมีผลทำให้วัตถุเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ นักเรียนคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร วิธีการ บรรทัดต่อมาสมมติฐานนะคะ สมมติฐานเนี่ย ก็คือเป็นการตอบคำถามของปัญหาข้างต้นนะคะ ซึ่ง ปัญหาข้างต้นก็คือเขาถามว่าการออกแรงกระทำของวัตถุเนี่ยทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรใช่ไหมคะ สมมติฐานก็คือ เราจะมาตอบคำถามนะคะ โดยที่เรายังไม่ได้ทำการทดลองนะคะ เรายังไม่ได้ทำการทดลอง หรือว่าทำกิจกรรมที่เขาถามนะคะ สำหรับ สมมติฐานก็จะเป็นคำตอบนะคะที่นักเรียนเนี่ยคาดคะเนขึ้นนะคะ ไหนนักเรียนลองคาดคะเนขึ้นมาก็ได้นะคะ สำหรับคำตอบนะคะ สำหรับครูนะคะครูคิดว่าการออกแรงกระทำต่อวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร วัตถุ เคลื่อนที่ เข้าหาตัว หรือ ออกจากตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับ ทิศทางของการออกแรงกระทำนะคะ ที่ขึ้นอยู่กับทิศทางของการออกแรงนะคะ ทีนี้ ถ้าเป็นไปได้นะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลอง ครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ลองทำกิจกรรมนะคะในตารางนี้นะคะซึ่งไม่ยากเลยนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นการดันโต๊ะก็คือดันออกไปนะคะดึงโต๊ะก็คือดึงเข้ามาหาตัวเราอันที่3ดันกล่องนะคะ เราเอากล่องวางไว้แล้วเราก็ลองดันดูนะคะแล้วก็อันที่4ดึงกล่องนะคะอันที่5ปิดหน้าต่างอันที่6เปิดหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวครูขอทำ2ข้อแรกนะคะข้อ1กับข้อ2นะคะ ถ้านักเรียนนะคะอยากเข้าใจมากขึ้นนะคะนักเรียนสามารถทำกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ ครู อาจจะเป็นการทำง่ายๆก็คือ ดันกล่องกับดึงกล่องนะคะเพราะว่ากล่องเนี่ยหาง่ายนะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องเอากล่องใหญ่ก็ได้กล่องเล็กๆก็ได้นะคะ อันแรกดันโต๊ะดันโต๊ะเป็นการออกแรงดึงหรือว่าแรงผลัก ดันโต๊ะเป็นการออกแรงผลักนะคะทิศทางของการออกแรงก็คือเราออกแรง เราดันเราผลักมันออกไปแสดงว่า แรงมันทำไมคะออกจากตัวใช่ไหมคะ แรงมันออกจาก ตัวเรานะคะทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุเคลื่อนที่ เข้าหาเราหรือว่าออกจากตัวเรา วัตถุมันเคลื่อนที่ออกจากตัวนะคะ อันที่2ดึงโต๊ะ ดึงโต๊ะไหนลองดึงโต๊ะดู อึ๊บ ดึงโต๊ะนะคะ เป็นการดึงหรือการผลัก เป็นการดึงนะคะ ทิศทางการออกแรง เราออกแรงเข้าหาตัวเรา หรือว่าเราออกแรง ออกจากตัวเราคะ เราออกแรงเข้าหาตัวใช่ไหมคะ อันนี้ ทิศทางการเคลื่อนที่ของโต๊ะเนี่ย จะเคลื่อนที่ไปทางไหน เข้าหาเราหรือว่าออกจากเรา เข้าหาตัวนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นความสอดคล้องกันแล้วนะคะ เราจะเริ่มเห็นความสอดคล้องกันแล้วนะคะ ส่วนอันข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสรุปผลอันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ สรุปมานะคะ จากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรม นะคะ กิจกรรมกันไปแล้วนะคะ หรือว่าได้ตอบคำถามในตารางไปแล้วนะคะ ซึ่ง เราจะตอบ ตรงนี้ได้ยังไง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะตอบได้ก็คือเอาทิศทางของการเคลื่อนที่ เอาทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมาตอบนะคะ ก็อย่างที่นี่ไง อย่างที่ปัญหาเขาถามไว้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1 การดึงเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุทำให้ วัตถุ ทำไมคะ เคลื่อนที่ เข้าหา ตัว นะคะ ได้แก่ นักเรียนก็ลอง ได้แก่อะไรบ้าง เคลื่อนที่เข้าหาตัวก็เป็นการ ดึงโต๊ะนะคะ นักเรียนตอบคำถามให้หมดนะคะ แล้วก็ได้แก่ตรงนี้นักเรียนเอากิจกรรม ที่ 1 2 3 4 5 6 พวกนี้นะคะ มาตอบ อันไหนเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาตัวก็แสดงว่าอันนั้นเป็นแรง ดึง ถ้า วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวแสดงว่าเป็นแรงผลัก นักเรียนก็เอามาตอบนะคะ ค่ะสำหรับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ